ณจุดตรงนี้คือบริเวณที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เทศสอนสองดวงวิญญาณที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ที่นี่คือถ้ำเชียงดาว ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่าถ้ำเชียงดาวแห่งนี้เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่ากรรมฐานเคยธุดงค์มาปฏิบัติธรรม ครั้งหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่มั่นกำลังภาวนาอยู่บริเวณด้านหน้าของถ้ำเชียงดาว ท่านได้พบเห็นดวงวิญญาณสองพี่น้อง เป็นดวงวิญญาณหญิงสาวและสามเณรน้องชาย เดินวนเวียนอยู่รอบบริเวณเศษซากเจดีย์แห่งหนึ่ง หลวงปู่มั่นจึงถามดวงวิญญาณเหล่านั้นว่ามาเดินวนเวียนอยู่ทำไม ทำไมไม่ไปผุดไปเกิด ดวงวิญญาณทั้งสองจึงตอบว่า เราสร้างเจดีย์ไว้ แต่เจดีย์ยังไม่เสร็จก็ต้องมาตายเสียก่อน เราทั้งสองกังวลกับเรื่องนี้จึงไปไหนไม่ได้ เราขอให้ท่านก่อสร้างเจดีย์นี้ให้เสร็จแทนเราได้ไหม เราจะได้หมดห่วงและไปตามเวรตามกรรมของเรา เมื่อหลวงปู่มั่นทราบดังนั้น ท่านก็ปฏิเสธ และเทศโปรดดวงวิญญาณทั้งสองว่า เราไม่มีความสามารถในการก่อสร้าง และไม่ปรารถนาจะก่อสร้างสิ่งใด นอกจากจะสั่งสอนศิษย์ให้มุ่งไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น อันเป็นการแก้ทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ตามแนวคำสอนของพระบรมศาสดา การก่อสร้างพระเจดีย์เราสร้างเพื่อหวังบุญหวังกุศลต่างหากมิได้สร้างเพื่อหวังเอาก้อนอิฐก้อนหินปูนทรายในองค์พระเจดีย์ไปด้วย สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเครื่องสนองกุศลเจตนาของผู้ทำบุญเท่านั้นมิใช่ตัวบุญตัวกุศล ตัวสวรรค์นิพพาน สร้างไว้แล้วนานไปก็ชำรุดทรุดโทรมและร่วงโรยไปตามกาลของมัน ใจนี้แลเป็นผู้ทรงบุญทรงกุศล ทรงมรรคทรงผลทรงสวรรค์นิพพาน และใจนี้แลเป็นผู้ไปสู่สวรรค์นิพพาน นอกจากใจไม่มีอะไรจะไป ถ้าคุณทั้งสองยินดีเฉพาะในบุญกุศลที่ได้ทำจากการสร้างพระเจดีย์ไปเท่านั้น ไม่มุ่งหวังจะแบกหามพระเจดีย์ไปสวรรค์นิพพานด้วย ชั่วเวลาไม่นานเลย คุณทั้งสองจะเป็นผู้หมดภาระผูกพัน และหากมีจิตมุ่งมั่นในภพใดจะสมหวังในภพนั้น เพราะแรงกุศลที่ได้ทำมาพร้อมอยู่แล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นก็ได้เทศสอนสองดวงวิญญาณให้รักษาศีล สอนอานิสงส์ของทาน ศีล ภาวนา และสอนหลักธรรมอื่นๆ จนในที่สุดดวงวิญญาณทั้งสองจึงคลายการยึดติด ปล่อยวาง และไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพตามบุญกุศลที่ได้ทำมา และก่อนที่ดวงวิญญาณทั้งสองจะไปเกิด หลวงปู่มั่นได้บอกกล่าวแก่ดวงวิญญาณทั้งสองไว้ด้วยว่า แม้เราจะไม่ได้ช่วยก่อสร้างเจดีย์ของคุณให้เสร็จ แต่เราจะช่วยสงเคราะห์ด้วยการนำเอาเศษอิฐจากซากเจดีย์นี้มาเรียงเป็นทางเดินจงกรม และอุทิศบุญกุศลไปให้พวกคุณทั้งสองแทนนะ ความเมตตาของหลวงปู่มั่นนี้ยังความซาบซึ้งปิติยินดีแก่ดวงวิญญาณทั้งสองเป็นอย่างมาก ปัจจุบันทางเดินจงกรมที่ว่านี้อยู่ที่วัดป่าอาจารย์มั่นจังหวัดเชียงใหม่ เป็นทางเดินจงกรมที่หลวงปู่มั่นท่านเรียงเองกับมือเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปตามรอยได้ที่วัดป่าอาจารย์มั่น ตำบลเวียง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้ๆถ้ำดอกคำ สถานที่ที่หลวงปู่มั่นบรรลุพระอรหันต์อีกด้วยนะครับ หรือใครอยากให้ผมไปตามรอยทางเดินจงกรมที่ว่า ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และสนับสนุนให้ผมมีปัจจัยในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป โดยการสนับสนุนสินค้าใน TikTok Shop ของผมได้เลยนะครับ ผมเมฆวัยรุ่นคล้องพระ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กราบบารมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อนุโมทนาสาธุ